นะครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักรายการศึกมวยดีวิถีไทย วันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 หมายเลข 27 ครับ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ย 4 คู่ในรายการนะครับที่จะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันนะครับ คู่มวยเนี่ยทั้งหมดประมาณ 8 คู่ก็ก่อนเวลาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 5 โมงใน 4 คู่นะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดทางทีวีอีก 4 คู่ ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดนะครับอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ 4 คู่ในรายการครับคู่แรกทางช่อง 8 ครับทัพสมิงคลาทายาทลูกงูเห่าครับพบกับสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพล 115 ปอนด์ครับ คู่ต่อมาครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิพบกับเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมมีการต่อน้ำหนักกัน 1 ปอนด์นะครับเพชรสามารถชก 119 นะครับต่อให้ เพชรทองเก้าใน 1 ปอนด์นะครับ 120 คู่เอกประจำรายการครับเป็นวันชนะโบเมืองพานพบกับเจ้าเพชรบางเสล่ปออ่าวทะเลบางเสล่ครับ 145 กับ 143 เพชร บางเสล่ต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับส่วนคู่ที่ 4 ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับเป็นเจ้าแทนคุณแสงมรกตพบกับศักดาไอ้หนูนครบาลครับ103 ปอนด์ ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าฟอร์มเราก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะนะช่อง 3 เมื่อวานก็ถือว่าเดี๋ยวก็พูดย้อนหลังไปสักนิดนึงช่อง 3 ก็ถือว่ากินเรียบเลยส่วนช่อง 36 เนี่ยเหมือนจะไม่ดีนะแต่ว่ามาได้คู่เจ้ายอดศิลป์เมื่อวานเนี่ยโอ้โหเสียดายมาก200 ละบาท181อย่างเงี้ยไม่ได้ออกตัวทิ้งไว้สักบาทเลยผมออก51ไปเมื่อวานเนี่ยโอ้โหยังเสียดายอยู่เลยกำลังจะหมดยก5อยู่แล้วก็แสดงความดีใจกับ สมาชิกที่ได้ลองราคาแพงๆนะเมื่อวานโอ้โหถือว่าจ่ายตังค์กันแล้วอ่ะถือว่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะเมื่อวานเนี่ยก้านคอดอกเดียวเลย เดี๋ยวไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการครับศึกมวยดีวิถีไทยวันอาทิตย์นี้ครับ30 พฤศจิกายน 2568 ครับส่งท้ายเดือนนะครับ ทัพสมิงคา ทายาทลูกงูเห่าครับพบกับเจ้าสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับคู่นี้เวทพิกัด117 ปอนด์ฝ่ายแดงเนี่ยมวยจากจังหวัดตรังนะครับ ก็ไฟนี้เห็นว่ามาซ้อมอยู่ที่ส.โชคมีชัยนะครับเจ้าทัพสมิงคา ก็ทัพสมิงคาส.เดชะพันธ์เดิมนั่นนะครับ ก็เป็นมวยพื้นเพเดิมๆก็เป็นมวยเข่านะเปิดเกมสาดแข้งประเภทเตะต่อยนำเดินจับปั้มตีล็อกตีแต่ว่าเป็นมวยที่บางครั้งบางทีเนี่ยเรื่องธาตุทรหดเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะโดนหนักๆแรงๆแล้วก็มีเจ็บมียอมเหมือนกัน แพ้น็อกยกที่2ครับเจ้าเพชรซอฟ้าชิงบอลลุฟภูเก็ตที่อ้อมน้อยชนะน็อกเจ้าสิงห์ดำศักดิ์แสนพลที่จังหวัดสตูลครับและก็ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยก3เจ้าจาวาดสิงห์บุรีไฟท์คลับที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับ19 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกครับ เป็นเจ้าสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับหรือเดิมๆก็คือน่าจะเป็นเจ้าไม้ต่อเจริญชัยนะตัวเนี้ย ไม้ต่อเจริญชัยอายุ15 ปี 15-16 ปีอะประมาณเนี้ย162 เซนติเมตรมวยชัยภูมิซ้อมอยู่กับทีมงานของปอเปาอินนะครับเป็นมวยประเภทตีนซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเปิดเกมเดินบู๊เดินชนคือมียืนหน้าทั้งกาดซ้ายกาดขวาเพราะว่าน้องเขาเป็นทรงสไตล์บู๊จะว่าไฟเตอร์ก็ไม่เชิงอ่ะคือเห็นเขาเรียกว่า เน้นลูกหนักลูกแรงอ่ะเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ยมาจากกับแลมโบ้เลยก็เนื้อตัวดีครับกล้ามท้องนี่ขึ้น8ลูกเลยโอ้เหลือเชื่อนะเนื้อตัวดีมากเลยน้องเขาเมื่อเช้า3ไฟหลังสุดครับมีชนะแบงค์ชาติเทศบาลตำบลกุดน้ำใสที่อ้อมน้อยแพ้เพชรดำหอสกสุไหงยิมที่อ้อมน้อยแพ้เพชรดำสิงห์สารยาที่อ้อมน้อย13 กันยายนที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี่ยก็เก็บกดนับกดน็อกมาตลอดนะกดน็อกพวกเหนือเพชรโรงเรียนกีฬาขอนแก่นกดน็อกพวกหนุ่มสมาร์ทสอศรีสาคร แล้วก็เพิ่งจะมาสะดุดแพ้นี่แหละ คู่นี้117 ปอนด์ น้ำหนักก็มาดีทั้งคู่เลยครับมาเท่าพิกัดทั้งคู่แหละเพราะว่าชั่งน้ำหนักตั้งแต่เมื่อวานมึงไม่มีผลหรอกเพราะว่าไม่ได้ลดตอนเช้านะครับก็ใครมาดีก็ดีเลยส่วนใครลดเยอะก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าได้พักผ่อนเต็มที่ ฝ่ายแดงครับทัพสมิงคาเนี่ยเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอโชคมีชัยน่าจะซ้อมอยู่ที่ทายาทลูกงูเห่านะแล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวสอโชคมีชัยน่าจะมาทำหนัก ต่อยมาประมาณสัก20กว่าไฟครับส่วนเจ้าสมิงเดชเนี่ยต่อยมาสัก40กว่าไฟการผ่านมวยกระดูกมวยก็ ดูว่าสมิงเดชเนี่ยจะดูดีกว่าต่อยมาเยอะกว่าทัพสมิงคาได้เปรียบเรื่องทรงมวยเข่าในดีแต่ว่าเรื่องท่าทรหดหัวจิตหัวใจไม่เท่าไหร่สมิงเดชตัวนี้มีลูกหนักลูกแรงนะต้นๆผมว่าลุ้นได้มีโอกาสจิบสดกินเต็มสกอร์ต่ำเนื้อตัวเมื่อเช้าก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าใครเห็นเนื้อตัวรูปร่างเนี่ยโอ้โหเห็นเจ้าสมิงเดชเนื้อตัวดีมากคู่นี้ก็ไปที่สมิงเดชครับต้นๆลุ้นก่อนได้ไปปลายก็ต้องขยับขยายเพราะว่าทัพสมิงคาตัวนี้เข่าในดีครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเรื่องหัวใจเนี่ยยังเป็นรองเจ้าสมิงเดช คู่ต่อมาครับเพชรสามารถเมืองผาภูมิพบกับเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมครับคู่นี้เวทพิกัด110 120กับ121นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้1ปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ เพชรสามารถเมืองผาภูมิครับหรือว่า สิทธิ์เจ๊ปิม มวยกาญจนบุรีซ้อมอยู่ที่การที่สสุวรรณพัฒน์30 ปีนะครับตัวนี้ 165 เซนติเมตรเป็นประเภทมวยบู๊จะว่าเข่าก็ไม่เชิงนะเพราะว่าหลังๆก็ต่อยมีทั้งนอกมีทั้งในเปิดเกมสาดแข้งเตะขาต่อยหมัดแล้วก็เดินจับปั้มตีล็อกตีช่วงหลังสดมากนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะแพ้เดอะถังแค่ไฟเดียวอ่ะ 4-5 ไฟเนี่ยชนะมารวดเลย ชนะคะแนนเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยที่กองทัพอากาศแพ้คะแนนเดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มครับที่กองทัพอากาศวันนั้นน่าจะได้คนละนับนะ แล้วก็มา ชนะคะแนนเดอะถังโชคกิติพัฒน์ฟาร์มครับแก้มือล้างตาได้ที่กองทัพอากาศ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกเพชรทองเก้าพัชระยิมหรือว่าบ้านไร่มนทามวยราชบุรีซ้อมพัชระยิมที่ราชบุรีรุ่นน้องครับ 17 ปี 165 เป็นมวยซ้ายครับประเภทฝีมือสมัยก่อนเนี่ยต่อยที่อ้อมน้อยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจอมเตะก้านคอเลยก็ว่าได้นะประเภทดักเตะดักต่อยดักแทงครับฝีมือความเป็นมวยดีมีนอกมีในความเป็นมวยเนี่ยดูดีกว่านะแต่ว่าลูกหนักลูกแรงจะเป็นรองเพชรสามารถชนะนอกยก4ครับเจ้าเพชรดำสกสุไหงยิมที่อ้อมน้อยแล้วก็มาแพ้เหนือธรณีพุทธประชาชื่นที่กองทัพอากาศ ล่าสุดมาแพ้ยอดวิชาสทเชษฐ์บานว่าวที่ อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่27 กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเพชรสามารถตัวนี้ก็รุ่นพี่แหละเขาเรียกว่าต่อยมวยมาเยอะกว่าแล้วก็จะว่าต่อยอยู่ในชุดมวยที่เกรดดีกว่าก็ไม่เชิงนะแต่ว่าจะต่อยอยู่ในชุดพวกที่มีอายุแล้วอ่ะเป็นมวยที่ เวทใหญ่ส่วนเพชรทองเก้าตัวนี้ก็มาจากมวยชุดเวทเล็กๆชุดเดียวกันกับพวกเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์อ่ะเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมอย่างเงี้ยแต่ว่าทรงมวยฝีมือค่อนข้างดีนะอยู่ที่ว่าวันนี้เพชรทองเก้าจะต้านรุ่นพี่อยู่หรือเปล่ากลัวหรือเปล่าโดนหนักๆแรงๆแล้วอยู่ได้ไหม ฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยลดประมาณสัก 0.2 นะเพชรทองเก้าเนี่ยก็ เวทนี้ผมว่าใหญ่ไปนะเพราะว่าปล่อยขึ้นมา 120 ปอนด์ของเพชรสามารถเนี่ยไฟล่าสุดเขาก็ต่อย 120 ก่อนหน้าก็ต่อย 120 ก่อนหน้าต่อยกับเด็ดดวงใน122 123 เลยส่วนเพชรทองเก้า 113 114 115 ไฟนี้ปล่อยต่อย 122 อ่ะโอ้โหถือว่าเวทนี้เสียเปรียบเพชรสามารถค่อนข้างเห็นถึงแม้จะได้น้ำหนัก1ปอนด์ก็ตามแต่ว่าน้ำหนักไปปล่อยตัวเองแค่57อ่ะส่วนเพชรสามารถเนี่ย59ต่างกัน2กิโลต่อน้ำหนักจริงแต่ว่าไม่ได้ต่อเรื่องเขาเรียกว่าเวทปะทะเลย คู่นี้ยังไงก็น่าเข้าที่เพชรสามารถก่อนผมมองว่ามีทั้งนอกมีทั้งในนะเพชรสามารถตอนนี้ต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัด เอาใจพี่เนี่ยข่มใจน้องเดินอัดเดินเตะเดินต่อยเข้าไปวันนี้เพชรทองเก้าถ้าถอดใจมีโอกาสหลับหล่นได้เลยไปที่เพชรสามารถเมืองผาภูมิครับ คู่เอกประจำรายการครับวันชนะโบเมืองพานพบกับเจ้าเพชรบางสะเลปออ่าวทะเลบางสะเลครับเวทพิกัด145กับ143ปอนด์ครับฝ่ายน้ำเงินเนี่ยต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะด้วยความเหมาะสมด้วยชื่อชั้นการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ย ถือว่า ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยดีกว่าค่อนข้างเห็นนะ เดี๋ยวไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ วันชนะโบเมืองพานครับวันชนะตัวนี้ก็แฟนมวยก็คุ้นกันเป็นอย่างดีครับต่อยที่นี่เป็นประจำ23 ปี175จากเชียงรายซ้อมที่เชียงรายที่โบเมืองพานนั่นแหละครับเป็นมวยขวาพื้นเพเป็นมวยเข่านะต้นๆก็มีลูกหนักลูกแรงประเภทบูดุดันเนื้อตัวรูปร่างช่วงชกดูใหญ่ดูเขาเรียกว่าแข็งแรงนะ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับ ของเจ้าวันชนะก็มี ชนะคะแนนเพชรสองคมตลาดคนเดินเพลินเมืองชนที่กองทัพอากาศแพ้นอกยก3สลาตันโตโยต้าระยองที่กองทัพอากาศ ชนะแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งปราบที่กองทัพอากาศ17 สิงหาคมที่ผ่านมาคู่ชกเป็นเจ้าเพชรบางสะเลปออ่าวทะเลบางสะเลหรือว่าทะเลเงินปออ่าวทะเลบางสะเลหรือว่าเจ้าปาโต้ TKD มวยไทยตัวเดียวอันเดียวกันครับต่อยมานานแล้วครับกระดูกมวยเนี่ย น่าจะหลัก200ขึ้นนะตัวเนี้ยเจ้าเพชรบางสะเลตัวเนี้ย28 ปีครับ175 เซนติเมตรจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่ปอเปาอิน พื้นเพเป็นมวยเข่านะเล่นฝีมือได้ตีนอกก็มีซ้ายหน้าดีเป็นมวยขวานะออกทรงซ้ายหน้าดักเตะดักต่อยดักแทงส่วนเข่าในก็เหนียวหนึบดูเก๋าเกมกว่านะครับ3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มี ชนะคะแนนซูเปอร์เจ๋งพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ตะวันนาวันนั้นน่าจะต่อย ไทยไฟท์ลีกนะแล้วก็มาชนะเพชรดำสอศักดิ์สมชายครับที่อ้อมน้อยล่าสุดแพ้เพชรกาฟิวจิตเมืองนนท์ครับที่ศึกจิตเมืองนนท์26 ตุลาคมที่ผ่านมาก็เสียงแตกกันหลายท่านหมด5 ยกเป็นต่อประมาณสัก8 5 ถึง 8-1 อ่ะผมจำไม่ได้แต่ว่าเพชรบางสะเลเนี่ยเป็นต่อแน่นอนคือเป็นต่อเยอะอยู่นะ แล้วก็กรรมการในชูสวนเลยให้เพชรกาฟิวชนะไปก็ศึกจิตเมืองนนท์อ่ะใครๆก็ทราบกันเป็นอย่างดีต่อยในถิ่นในบ้านถ้าไม่ชนะเยอะจริงๆก็ยาก คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับต่อ2ปอนด์มีผลหรือเปล่าวันชนะปกติต่อย137 138ไฟล่าสุดเนี่ยมาต่อยกับเจ้าแบงค์ไทยเนี่ยน่าจะต่อย140แต่ว่าน้ำหนักไม่ถึงไฟนี้ต่อย145เพิ่มขึ้นมาอีก5ปอนด์ ส่วนเจ้าเพชรบางสะเลไฟล่าสุดต่อย151เลยเพราะว่าเพชรกาฟิวเนี่ยเพิ่งกลับมาก็ก่อนหน้าก็ต่อย146 143 145โอ้โหเวทนี้ถือว่า เพชรบางสะเลเนี่ยดูได้เปรียบแหละเพราะว่าต่อยเวทใหญ่กว่าต่อน้ำหนัก2ปอนด์เนี่ย วันชนะเป็นเวทปล่อยๆคือแทบจะไม่ได้คุมเลยส่วนเจ้าเพชรบางสะเลเนี่ยดูว่าเป็นน้ำหนักประจำเป็นน้ำหนักที่ดี คู่นี้น้ำหนักจริงๆเนี่ย ปล่อยๆเนี่ยวันชนะเนี่ยประมาณสัก66 67เพชรบางสะเลเนี่ย70กิโลโอ้โหใหญ่มาก คู่นี้เก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยเพชรบางเสร่เนี่ยดีกว่าค่อนข้างเห็นแหละด้วยชื่อด้วยชั้นน่าจะมีหลัก200ขึ้นน่ะส่วนวันชนะเนี่ย50-60 ไฟก็ได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายลูกแข็งแรงคู่นี้เข่าชนเข่าเป็นมวยขวาแล้วกันทั้งคู่เหลี่ยมเชิงชกเก๋าเกมอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรบางเสร่ คู่นี้ น้ำหนักสอบเนี่ยฝ่ายแดงลดไป 0.4 นะส่วน ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมาเท่าพิกัดคู่นี้ก็2ปอนด์ผมว่าไม่น่าจะมีผลนะผมยังชอบไปที่ความเก๋านะชอบไปที่กระดูกการผ่านมวยครับชอบไปที่เพชรบางเสร่ผมมองว่าต้นๆทางมวยทรงมวยราคาน่าจะไปก่อนอาศัยเหลี่ยมอาศัยทรงอาศัยความเก๋าส่วนเข่าในก็จะมีเหลี่ยมเก๋ามีลูกหักเททิ้งผมมองว่าวันนี้เอาอยู่นะ2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลช่วงหลังเนี่ยกลับมาไฟนี้เนี่ยถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเจ้าเพชรบางเสร่สดมากๆ5ไฟยังไม่แพ้ใครนะครับตั้งแต่กลับมาก็จะชนะทางด้านเจ้าวันชนะโบเมืองผ่านครับ ส่วนคู่ที่4ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับก็แทนคุณแสงมรกตพบกับเจ้าศักดาไอ้หนูนครบาลครับคู่นี้เวทพิกัด105ปอนด์ครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อนครับ แทนคุณตัวนี้ก็อายุ15ปีครับ160เซนติเมตรจากศรีสะเกษซ้อมแสงมรกตเป็นมวยขวาครับเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่อง ตั้งรับจับทางดีเชิงชกความเป็นมวยดีต้นๆเนี่ยหมัดศอกลุ้นได้เลยตัวนี้3ไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มีแพ้ศักดาพยัคฆ์เมืองชนครับที่กองทัพอากาศและก็ แพ้น็อกยก3เพชรสายฝนสารรัตภูมิที่กองทัพอากาศ ชนะกังวานภัยทรัพย์ภูลทวีที่กองทัพอากาศ19ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับศักดาไอ้หนูนครบาลหรือเดิมๆก็คือเจ้าเสาหน้าพยัคฆ์เมืองชนนั่นแหละครับเปลี่ยนชื่อมานะตัวนี้ ก็อายุ16ปี171เซนติเมตรสูงยาวครับจากกรุงเทพมหานครซ้อมที่ แถวเขตสุวินทวงศ์32นะครับก็เป็นมวยที่ ฝีมือความเป็นมวยดีออกทรงเป็นมวยขวานะตัวนี้ มีแพ้แบงค์ชาติ เทศบาลตำบลกุดน้ำใส แล้วก็มาชนะคู่ชกในวันนี้นะครับแทนคุณแสงมรกตที่กองทัพอากาศแพ้นอกยก4สายฝนสารรัตภูมิที่กองทัพอากาศ28กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคือไฟล่าสุดผมไม่ได้ดูนะว่าต่อยกันมาเป็นยังไงเกมการชกเป็นยังไงเนี่ยผมไม่ได้ดูนะเพราะว่า น่าจะต่อยกันหลังคู่เอกอ่ะคู่นี้ก็ฝีมือเจอฝีมือคู่ขี้สูสีเคยชนะมา1ครั้งอ่ะวันนี้ผมก็ยังมองไปที่มวยที่เคยชนะมาเมื่อวานเนี่ยลดไปคนละ 0.1 0.2 ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบก็เคยชนะมา1ครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นได้ไปที่เจ้าศักดาไอ้หนูนครบาลหรือว่าเจ้าเสาหน้าพยัคฆ์เมืองชนเดิมนั่นแหละครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปว่านักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน3ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่เจ้าเพชรสามารถเมืองผาภูมิจะชนะเพชรทองเก้าพัชรายิมความเป็นมวยอาจจะเป็นรองแต่ว่าได้เปรียบเรื่องลูกปะทะเวทแล้วก็ลูกหนักลูกแรงผมมองว่ามีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำสูงมากขอให้มาสู้อย่างเดียวเพชรสามารถเดินเตะเดินต่อยวันนี้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสนับน็อกสูงมากๆเพชรตองเก้า17 ปีอะถอดใจนิดเดียวมีโอกาสนอนได้เลยตัวเนี้ย ส่วน5ดาววันนี้ผมชอบที่ความเก่านะเพชรบางเสล่ปออ่าวทะเลบางเสล่ ผมมองว่า2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลเพราะว่าเวทน้ำหนักนี้ดูได้เปรียบ ต่อน้ำหนัก2ปอนด์จริงอ่ะแต่ว่าพอวันชกเนี่ยชั่งน้ำหนักก่อน1วันอ่ะคุมมาชั่งแล้วก็พอมาต่อยอีก1วันเนี่ยผมมองเลยว่าเวทนี้ถ้าฟื้นเนี่ยน้ำหนักไปปล่อยไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันด้วยเผลอๆเนี่ยเพชรบางเสล่เนี่ยน้ำหนักใหญ่กว่าซะด้วยซ้ำก็ชอบที่เจ้าเพชรบางเสล่ปอทะเลบางเสล่ครับเป็นมวยชอบ5ดาวชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ4คู่รายการคู่แรกชอบสมิงเดชตลาดคนเดินเพลินเมืองพลคู่2ชอบเพชรสามารถเมืองผาภูมิคู่3ชอบที่เจ้าเพชรบางเสล่ปอทะเลบางทะเลคู่ที่4ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับชอบที่เจ้าศักดาไอ้หนูนครบาลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ